ครับนี่นะครับก็คือ หน่วยวิจัย ธรณี physics นะครับซึ่งเป็นหน่วยวิจัยหนึ่งในภาควิชา physics ของเรานะครับและก็ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือนักศึกษาปริญญาโทและก็นักวิจัย นะครับที่ในหน่วยวิจัยธรณี physics แห่งนี้นะครับธรณี physics คืออะไรนะครับเราต้องมาถาม สำหรับนักศึกษาในหน่วยวิจัยนี้นะครับอยากทราบคร่าวๆครับว่าธรณี physics นี้ เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับผม
ธรณี physics จะเรียนเกี่ยวกับ การใช้ระเบียบวิธีการทางธรณี physics สำรวจแหล่งแร่แหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าทางเศรษฐกิจ หลักๆที่เราจะทำการสำรวจก็จะเป็นพวกน้ำบาดาลแหล่งแร่แนวรอยเลื่อน ค่ะ
ครับผมแล้วก็หน่วยธรณี physics นี้นะครับที่ ความรู้องค์ความรู้ทางด้านธรณี physics นี้สามารถนำไปใช้กับสู่ชุมชนคือไปช่วยเหลือชุมชนสังคม ในบริเวณภาคใต้ได้อย่างไรบ้างครับ
ก็จากที่เคยมีการสำรวจมาในภาควิชาในสาขาวิชาธรณี physics นะคะก็จะมีหลายๆอย่างด้วยกันก็จะมีพวก นำวิธีการทาง GPR ไปใช้สำรวจแหล่งโบราณสถานโบราณวัตถุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งจะช่วยลดการเสียหายของโบราณสถานจากการขุดได้นะคะแล้วก็จะมีการใช้วิธีการทางธรณี physics พวก seismic หรือว่า resistivity สำรวจชั้นน้ำบาดาลด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือการเรียน physics หรือแม้กระทั่งการเรียนธรณี physics เนี่ยเมื่อคุณเรียนแล้วเนี่ย จะจบไปเนี่ยจะประกอบอาชีพอะไรบ้างนะครับ
นักศึกษาที่จบไปทางด้านธรณี physics นะครับก็มีหลากหลายอาชีพให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นงานทางราชการนะครับเช่น กรมทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลหรือว่ากรมเชื้อเพลิงพลังงานนะครับ แล้วก็ บริษัทเอกชนก็มีมากมายนะครับเช่นพวกบริษัทสำรวจเกี่ยวกับแหล่งแร่ ผลิตขุดเจาะสำรวจเกี่ยวกับพวกปิโตรเลียม ในทะเลหรือว่าบนฝั่งนะครับ ก็ยกตัวอย่างมีรุ่นพี่ของเราหลายคนที่จบไปแล้วนะครับก็ไปทำงานทางด้านบริษัทผลิต และขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมในอ่าวไทยนะครับก็มีหลายคนครับ
แล้วก็สุดท้ายอยากให้พี่ๆได้ฝากไว้ว่าสำหรับ น้องๆเพื่อนๆที่ อยากจะตัดสินใจในการเรียนสาขาธรณี physics ในภาควิชา physics แห่งนี้ครับผม
ก็ถ้านักศึกษาหรือว่ารุ่นน้องท่านใดนะครับที่จบปริญญาตรีมาแล้วอยากศึกษาต่อทางด้านปริญญาโททางด้านธรณี physics นะครับพวกผมก็ขอเชิญชวน ให้มาศึกษาทางด้านนี้นะครับเพราะว่ามีงานวิจัยหลายตัวที่น่าสนใจนะครับเช่นการพวกการสำรวจพลังงานใต้พิภพหรือว่าการสำรวจแหล่งน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็โอกาสทางด้านการทำงานเวลาจบออกไปก็มีมากมายอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ครับผมสุดท้ายก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับ นักศึกษาในสาขาธรณี physics ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผม